สำหรับที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวชอบบ้านคอนโดหรืออะไรอย่างงี้เพราะอะไร
ค่ะ จริงๆโบเป็นคนชอบดูทั้งบ้านและคอนโดมากโบเป็นคน อย่างบางคนชอบรถยอมลงทุนกับรถใช่ไหมคะแต่โบเนี่ยรถยังไงก็ได้นั่งได้หมดแต่โบลงทุนกับบ้านคือ
อืม
ช่วงที่ผ่านมายังไม่ได้ซื้อเนี่ย ทุกๆปีโบก็จะมีช่วงเวลาที่โบจะไปตะเวนดูคอนโดแล้วก็บ้านโบก็จะรู้โบก็จะตามหมดเลยนะคะเรื่องของบริษัทที่ทำอสังหาริมทรัพย์แล้วก็คอนโดตรงไหนเปิดอะไรอย่างเงี้ยโบก็จะไปตะเวนดูแล้วก็รวมทั้งหมู่บ้านด้วยที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรสเปคขอบข่ายที่คิดว่าเรากำลังมองอยู่โบก็จะดูไปเรื่อยๆแต่ว่า เรายังไม่รีบตัดสินใจไงเพราะว่ามันเป็นของชิ้นใหญ่และราคาแพงอะค่ะโบก็จะดูจนกว่าเปรียบเทียบจนกว่าจะรู้สึกว่าเอออันนี้แหละที่คิดว่าลงตัวแล้วก็จะเลือกซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ช่วยบอกข้อดีของการอยู่คอนโดให้นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆคอนโดเนี่ยโบก็เคยลองอยู่นะคะข้อดีของมันก็คือสะดวกสบายคือคอนโดส่วนใหญ่เนี่ยทำเลจะดีโดยเฉพาะคือถ้าทำเลที่ติดรถไฟฟ้าติดอะไรอย่างเงี้ยคือชีวิตง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ก็สะดวกสบายซื้อของหาของกินง่ายอะไรง่ายส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ในแหล่งที่เราจะสามารถ มันไม่เหมือนบ้านบางทีเข้าซอยไปลึกกว่าจะออกมาบางที เดินออกมาก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคอนโดก็เน้นสะดวกแล้วก็เรื่องของ Facility
อืมอืม
สะดวกคือเหมือนแบบตื่นเช้ามามีเวลาแค่20นาทีอ่ะขึ้นลิฟต์ไปว่ายน้ำข้างบน15นาทีเดินลงแล้วก็กลับลงมาอาบน้ำไปทำงานได้หรือว่าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเวลาสั้นๆแล้วคือเราก็แวะทำได้เลยคือมันแบบมันสะดวกมาก